ที่เราพบหลักเขตหลายหลายหลักเขตแล้วเราบอกว่ามัน เป็นหลักเมืองนั้น
อืม
นั่นคือคิดว่าหลักเขตที่เราพบเนี่ยมันอยู่ริมทะเลทั้งหมดเลย มันก็คือการเขตที่ป้องกันเมืองนั้น ตามอยู่ริมทะเลต่างๆนั้น
ที่บอกว่าหลักเมืองเลพังเนี่ยอาจารย์
ใช่
อยู่ตรงไหนครับตรงนี้
อยู่ดุสิตลากูน่าวะเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ดูสิ
ที่ว่ามันเป็นแค่เข้าลงจับลงเป็นเจ้าแม่เจ้าแม่
ถ้ารักเมืองอะครับ มันไป
เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วแล้วก็มีคนเข้าทรงเป็นมีตัววิญญาณนะ เจ้าแม่
แล้วทำไมหลักเมืองภูเก็ตแต่ละหลักนี่ทรงเจ้าแม่หมดเลยนะอาจารย์ไม่มีทรงเจ้าพ่อบ้างฮะ
หลักเมืองเป็นผู้หญิงอะ ทางเนี้ย
ครับ
แต่จริงๆแล้วนี่เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นหลักเมือง เป็นไม้คล้ายๆกับ ไม้สูง นี่มันเตี้ยมากเลยยังไงไม่รู้นะ
แต่ว่าตำแหน่งนั้นน่ะมันปักอยู่นั้นก็ปักอยู่นั้นที่เดิมใช่ไหมอาจารย์
ปักอยู่ทั้งที่เดิมย้ายไม่ได้ แต่เมื่อก่อนมันไม่มีนั่นนะมีทะเลถูกแล้วนั่นนะอยู่ริมเลนั่นคือทะเล
อ่า
อันเดิมนั่นแหละ แต่ไม่มีเจ้าแม่มันเป็นแค่ไม้ปักอยู่
เอาพูดอะไรวะ
แล้วคนก็ว่าหลักเมืองหลักเมืองคนก็ลือกันว่าหลักเมืองหลักเมือง ทีนี้อาจารย์สมหมายก็โปรโมทว่ามันคือหลักเมืองขึ้นมามันก็เลยคนก็เลยว่าหลักเมือง
อืม
แล้วมันกลายเป็น เมื่อก่อนมันโดดเดี่ยวใช่ไหมพอดุสิตลากูน่ามาก็เลยกลายมาทำเป็นว่ามันกลายเป็นเจ้าแม่นี่ขึ้นมา
ครับ
เกษินีเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าแม่นี้ท่านบอกชื่อของท่านหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อืม เออ